สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวครับ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวครับ มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับ เวลา 6:30 น.ถึง 7:30 น.ครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิครับ วันนี้สุริยคติการวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ครับ จันทรคติการตรงกับวันเสาร์แรม 11 ค่ำเดือน 3 ครับ ปีมะเมียฮะ จุลศักราช 1376 ครับ วันนี้มีท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยนะครับ มีอยู่2ท่าน นะครับ คืออาจารย์ ธัญมนสุริยาศักดิ์และอีกท่านหนึ่งฮะอาจารย์ภวัต หลินพันธ์ฮะทั้งสองท่านเป็นอาจารย์ อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์ นานาชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้สีสดใสนะฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สีสดใสโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีเสื้อ
ครับ ตอน ครับผม
ค่ะ
สีอะไรเนี่ย
สีแดงครับเป็นสีที่เป็นมงคลของคนจีนนะครับ
สีแดง สีที่เป็นมงคล
ครับผม
ค่ะ
นะฮะฝรั่งก็น่าจะเป็นมงคลด้วยนะ
ก็เป็นวัฒนธรรมค่ะอาจารย์แต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปค่ะ
ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่คนจีนชอบสีแดง
ค่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมชอบสีแดง
เพราะสีแดงนี่ครับเป็นสีที่ขับไล่ปีศาจร้ายนะครับแล้วก็เป็นสีที่เป็นมงคลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
คือผมถ้าไปไหนใส่สีแดงเนี่ยปีศาจกลัว
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
<chuckles>
เนี่ยก็เป็นสิริมงคลด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะครับอ่ะมาที่อาจารย์ธัญมนก่อน
ค่ะ
นะครับวันนี้ตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นยังไงเชิญฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตค่ะ นะคะ ก็วันนี้นะคะตรงกับวันเสาร์ที่ 14 กุมภานะคะ แรม 11 ค่ำเดือน 3 ปีก็ยังเป็นปีมะเมียอยู่นะคะ วันนี้มีดาวอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าราศีกุมนะ เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อวันศุกร์นะคะ เวลา 13 นาฬิกานะคะ ส่วนพระจันทร์สถิตที่ราศีพิจิกค่ะ ส่วนพระอังคารนะคะ ก็ยกย้ายเหมือนกันนะคะ เข้าไปสู่ราศีมีนแล้วได้ 1 องศาค่ะ ส่วนพระพุธนะคะ ก็ยกย้ายอีกเหมือนกัน ที่ผ่านมา 2 วันมีดาวยกย้ายหลายองค์มากนะคะ พระพุธก็ไปสถิตที่ราศีมังกรค่ะ ส่วนดาวพฤหัสบดียังโคจรพักอยู่ที่ราศีกรกฎค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์นะคะ ดาวแห่งความรักด้วยวันนี้นะคะ ก็สถิตที่ราศีกุมมีองศาอยู่ที่ 24 องศา 30 ลิบดา ส่วนดาวพระเสาร์ก็ยังสถิตที่ราศีพิจิกอยู่นะคะ แล้วก็พระราหูค่ะ ยังสถิตที่ราศีกัน แล้วก็พระเกตนะคะ สถิตที่ราศีกุมเช่นกัน แล้วก็พระมฤตยูค่ะ สถิตที่ราศีมีนค่ะอาจารย์
ครับก็ดาวยกย้ายหลายองค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ หลายองค์ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนะครับดวงอาทิตย์ก็ย้ายราศี
ค่ะ ค่ะ
นะจากราศีมังกร
ราศีมังกร
นะฮะฝรั่งเรียกมังกร
ค่ะ มกร
มังกร
ค่ะ
นะฮะ
ครับ <chuckles>
คนไทยเรียกมังกร
แคปปิคอนค่ะอาจารย์
นะฮะ นะฮะย้ายจากมังกรเข้าไปสู่ราศี
ราศีกุม
คนแบกหม้อน้ำ
ค่ะ
นะฮะผมเห็นแบกอยู่นานนะฮะ
ครับ
ก็ตรงนี้เขาจะแบ่งสัญลักษณ์เนี่ยค่ะอาจารย์เป็นสองอย่าง คือเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงก็คือเป็นมนุษย์ เขาจะแบ่งว่าเป็นนระคือคนนะคะ
อ่าฮะ
ส่วนท่อนบนเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงอาจารย์ ทูลภาชนะที่เป็นน้ำเนี่ยนะคะ ไว้บนหัว
มันแล้วแต่ชาติ
นะคะ ค่ะ แล้วแต่ใช่ไหมคะ
นะฮะ นะครับแล้วแต่ชาติไหนก็แล้วกันนะฮะถ้าเป็นโหราศาสตร์ปกติ
ค่ะ
ว่าเป็นผู้ชายก็มี
<laughs> ค่ะ
นะฮะเห็นรูปเป็นผู้ชายแบกหม้อน้ำเทน้ำ
นะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะอาจารย์ธัญมนแกเป็นผู้หญิงไง
ครับ
<laughs>
นะแกก็เลยเหมาราศีกุมเป็นผู้ห
ค่ะ
<chuckles>
ญิงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไงเราเป็นผู้ชาย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะเราก็พูดถึงเรื่องผู้ชายก่อนนะ
ค่ะ
ใช่ครับ <chuckles>
ฮะผู้ชายแบกน้ำเนี่ยแบกได้มากกว่าผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เทน้
ตัวใหญ่กว่าครับ
เทลงไปค่ะ
ำนะฮะ น้ำที่ว่านี่เป็นน้ำเย็น
ค่ะ
นะครับเพื่อดับ
ครับ
ทุกข์ ดับความร้อนในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของราศีกุมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นรูปกระแสน้ำ
ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
นะฮะ ถ้าคุณดูเครื่องหมายของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ค่ะ
นะฮะไอ้สัญลักษณ์ที่อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
นะเป็นรูปกระแสน้ำ
ค่ะสอง
นะฮะสัญลักษณ์ของราศ
คลื่น
ี
ค่ะ
กุมกระแสน้ำกระแสลมอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับสัญลักษณ์ของราศีกุมเพราะฉะนั้นคนราศีกุมเป็นไง ชอบช่วยเหลือคน
ค่ะ
นะฮะใจดีไง
ใจปล้ำค่ะอาจารย์
อะไรนะ
ใจปล้ำ
ใจปล้ำ
ปล้ำหรือปั้ม
ปล้ำกล้าได้กล้าเสีย
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใจปั้มใจปั้ม
น่าใจปั้
ครับ
นะก็ได้ก็เสีย
ม ค่ะ
ครับ
ครับเอ๊ะถ้าปล้ำเนี่ยมันต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ
<laughs>
ครับ
<chuckles>
ค่ะ
นะแต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้วันที่
ค่ะ
14นะครับของเดือนกุมภา นะฮะซึ่งเป็นเดือนที่พระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศี
ค่ะ ราศีกุมค่ะอาจารย์
กุมอย่างที่พูดไปเนี่ยนะฮะก็ยังตรงกับวันอะไรอาจารย์
ค่ะ วันก็เป็นวันเสาร์ค่ะ แล้วก็เป็นวันเนี่ยทางที่ชาวบ้านเขาสนใจมากนะคะคือวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ถือว่าเป็น
ครับ ครับ วันวาเลนไทน์นี่มันเป็นชื่อฝรั่งอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงอาจารย์วัน
วันวาเลนไทน์ ก็คือวันแห่งความรักนะครับ ครับ
เพราะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักด้วยดิ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเดือนก็เดือนแห่งความรักวันก็วันแห่งความรัก
อาครับ
ค่ะ
นะฮะ
ผม
อาจารย์ธัญมนมีความรักมา
มีความรักค่ะอาจารย์
อาจารย์รักใครมั่ง
ความรักมีหลายสถาน
นั่นน่ะรักใครมั่งบอกมาตรงๆนะฮะ
รักครูบาอาจารย์รักมักเป็นผล
อืม
เห็นไหมคะเขาบอกว่ารักครูบาอาจารย์เนี่ยต้องเป็นผลแน่นอน รักลูก รักสามี รักเพื่อนที่อยู่ในโลกนี้
ครับ
รักต้นไม้ใบหญ้า
ครับ
ถือว่าความรักค่ะเป็นสิ่งที่ดีค่ะอาจารย์ นะคะ
ดีฮะ
ดีมากด้วยค่ะ
ดีความรักเป็นสิ่งที่ดี
นะคะ
นะครับคนพอมีความรักแล้วเป็นยังไง
ก็หน้าตาก็สดชื่นนี่ค่ะ ดูท่านอาจารย์ภิญโญเนี่ยนะคะ
นะฮะ
อืมครับ
อาจารย์ภวัต
ครับผม
ค่ะ
นะฮะเคยรักใครหรือเปล่า
อ๋อรักครับผม
รักทั่วไป
ครับรักทุกคน
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ <chuckles>
นะฮะเพราะฉะนั้นคนพอมีความรักมันก็มีความปรารถนาดี
ใช่ครับ
เขาเรียกดาวความรักเนี่ยค่ะอาจารย์เขาถือว่ายังเป็นดาวกำลังใจด้วย
อือฮึ
นะคะ
นะฮะ
ครับ
คือเราพอมีความรักเราก็ปรารถนาดีต่อคนนั้น
ครับ
ค่ะ
นะปรารถนาที่จะให้เขา
ผม
นะมีความสุข
ค่ะ
ประสบความสำเร็จนะฮะเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอมีความปรารถนาดีแล้วเป็นไง นะครับเรา ก็มอบความรักให้เขานั่นเอง
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นก็เป็นที่นิยมกัน นะครับก็ไม่ใช่ว่ารักเฉพาะหนุ่มสาวอย่างเดียว
ค่ะ
อาครับผม
นะครับก็ยังรักคนอื่นด้วย
ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณลูกนะครับ
นะ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณโน้นคุณ
<chuckles>
ได้หมดเลย
นี้
ค่ะ
ครับ
นะฮะ นะครับ ช่วงนี้ชอบอ่านปรัชญาขงจื้อ
ค่ะ
อือฮึครับ
นะฮะขงจื้อเนี่ยพูดถึงเรื่องของ หน้าที่
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ผม
หน้าที่ของจักรพรรดิที่มีต่อประชากร
อืม ค่ะ
ครับ
พลเมืองนะฮะและหน้าที่ของพลเมืองต่อพลเมืองอะไรเนี่ย
ค่ะ
หน้าที่ของพ่อแม่หน้าที่ของสามีภรรยา
ครับผม
ค่ะ
หน้าที่ของบุตรหน้าที่เพื่อนอะไรเนี่ยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยพอถึงวันแห่งความรักเนี่ยฮะ
ค่ะ
อันนี้เอาของฝรั่งมาเทียบกับของจีน
ครับผม
ค่ะ <chuckles>
นะฮะของไทยด้วยนะครับก็เป็นการปรารถนาดีต่อกัน
ค่ะ
อาใช่ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้สังคมเป็นไง
สังคมมีความรักเกิดขึ้นต่อกันและกันครับ
ก็สังคมจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเพราะนั้นเถอะนะครับเมื่อมีความปรารถนาดี
ใช่ครับ
หวังดีต่อกันนะครับ
ครับ
ปฏิบัติกันตามหน้าที่นะฮะ
ครับผม
ครับบ้านเมืองก็จะร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
ค่ะ
นะครับการปลองดองเป็นไง ก็เกิดขึ้นในบ้านในเมือง
<chuckles>
นะฮะ ครับก็มีต้นไม้ปลองดองเกิดขึ้นนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับพูดถึงต้นไม้ปลองดองเนี่ยนะครับ เขาปลูกต้นไม้ปลองดองเนี่ยเพื่อ ให้คนในชาติเนี่ยได้ระลึกถึง
อือฮึ
นะระลึกถึงอะไรระลึกถึงความสามัคคี
ค่ะ
ครับ
นะครับจะได้ไม่แตกแยกเป็นฝักเป็นฝ่ายไง
ครับ
อืม
บ้านเมืองก็จะได้ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะไม่ใช่มัวแต่บึ้มตรงนั้นครั้งบึ้มตรงนี้ครั้งนะฮะ
อ๋อ ครับน่ากลัวมากเลยครับตอนนั้นช่วงนั้น
น่ากลัวนะครับตกลงนะฮะเรื่องแตกแยกไม่มี
ครับผม
นะฮะเหลือแต่ปลองดองอย่างเดียวอาจารย์ธัญมนต้นไม้ปลองดองรู้ไหม
ครับผม
ก็ทราบจากท่านอาจารย์นะคะว่าเป็นต้นราชพฤกษ์
ใช่
ค่ะ
ครับ
ต้นราชพฤกษ์ที่ดอกเหลืองๆกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คนอีสานเรียกต้นอะไร
ต้นคูนค่ะอาจารย์
อื
คูณ
ค่ะ
ม
ต้นคูณกับต้นหานนี่ต่างกันไหม น่าจะต่างกันใช่ไหม
คืออาจจะเป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้ค่ะอาจารย์คือดอกไม้เนี่ยจะเป็นพวงมันหมายถึงการรวมตัวกัน
ครับ
อืมครับ
แล้วถ้าเปรียบเป็นธาตุอะของทางของอาจารย์ภวัตเนี่ยสีเหลืองเนี่ยหมายถึงธาตุดินใช่ไหมคะ
ต้นคูณ
ใช่ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นคือความหนักแน่นและอดทนเหมือนแผ่น
นะฮะ
ใช่ครับ
ดินนั่นเองค่ะ
ครับ แล้วดอกคูณเนี่ยมันบานสะพรั่งเลย
ค่ะ
นะฮะ นะครับตอนออกดอกอ่ะ
ค่ะ
โหทั้งต้นเลย
ค่ะ
เหลืองสว่างไสวเลยนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็เลยถือว่าเป็นต้นไม้แห่งการปลองดอง
ค่ะ
นะครับเลยขนานนามใหม่ว่าต้นปลองดอง
อ๋อครับผม
นะฮะเพราะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพอเห็นต้นคูณนะฮะ
ค่ะ
นะก็นึกถึงความสามัคคีก็แล้วกันปลองดองนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นคูณด้วย
ค่ะ
นะฮะอ้าวดาวแห่งความรักคือดาวอะไร
โอ้โหไปพิจารณาเลยนะคะอาจารย์ดาวแห่งความรักเนี่ยนะใครๆก็รู้จักขนานนามให้คือดาวพระศุกร์นั่นเอง
อ้าว ดาวพระศุกร์อาจารย์
อ๋อ
ค่ะ
รู้จักนามสกุลไหม
ดาวพระศุกร์อะไรก็ไม่ทราบค่ะอาจารย์
ผมไม่รู้จัก
<laughs>
นะผมรู้จักแม่ดาวพระศุกร์ด้วย
อืม
แม่ดาวพระศุกร์ด้วยชื่อว่า
อ๋อ
นะฮะมีละครไทยอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องดาวพระศุกร์ไง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเพลงดาวพระศุกร์
ครับผม
ค่ะ
นะครับพอเกิดดาวพระศุกร์แม่ก็ให้ตั้งชื่อว่า ดาวพระศุกร์สุดแสนอำไพ
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยดาวพระศุกร์นี่มีนามสกุล
อ๋อสุขแสนอภัยอาครับผม
สุดแสนอำไพ อันนี้ท่านอาจารย์พิญโยตั้งให้
นามสกุลว่าสุดแสนอำไพนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เนี่ย นะครับถ้านับจากดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ดาวที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือใคร
คือดาวพระจันทร์ค่ะอาจารย์
ต้องเป็นดาวพระพุธ
ดาวพระพุธนะคะ
ดาวพระพุธครับ
นะฮะต้องเป็นดาวพระพุธเพราะนั้นพระพุธเลยเป็นเทพแห่งการสื่อสาร
ค่ะ
ครับผม
นะฮะเพราะว่าอิทธิพลหรือกระแส ของพระอาทิตย์เนี่ยจะส่งมาสู่ดาวต่างๆได้ต้องผ่าน
พระพุธ
วัฏฏะ ของดาวพระพุธนะฮะ
ครับผม
แล้วก็จะมาถึงดาวพระศุกร์
ค่ะ
อืมใช่ครับ
เราก็ต้องพูดถึงเรื่องดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ย ถ้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
นะฮะจะสามารถเห็นดาวพระศุกร์ได้ นะครับบางเดือนก็จะเห็นในตอนหัวค่ำ แต่บางเดือนก็จะเห็นตอนหัวรุ่ง
อืมครับ
นะฮะถ้าเห็นตอนหัวค่ำก็เรียกดาวประจำดาวประจำเมืองนะครับดวงหนึ่งนั้นดาวประจำเมือง
ดาวประจำเมืองค่ะ ค่ะ
นะครับนึกถึงของเพลงวินัยจุลปุษปะ
ค่ะว่า
นะคืนค่ำฟ้าเลือนขาดเดือนพลาว
อื้อฮือ
อืม
ประดับวับวาวแต่ดาวดวง
ค่ะ
ครับ
ทอส่องแสงงามอารามแดนสวง
อื้อฮือ
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ไปบอกว่าดวงหนึ่งนั้นดาวประจำเมือง
อ
อันนั้นคือดาวพระศุกร์
ืมค่ะ
ครับผม
นะครับดาวพระศุกร์ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ก็ดาวพระศุกร์ตอนนี้สถิตที่ราศีกุมนะคะ มีองศา 24 องศา ถือว่าห่างจากพระอาทิตย์เนี่ยมาก
ครับ
นะคะ
พระอาทิตย์ตอนนี้อยู่ที่
เพิ่งจะเข้ามา
1องศา
ค่ะ
นะครับส่วนดาวพระศุกร์อยู่ที่25องศา
ค่ะ
ของราศีกุมก็อยู่ปลายราศี
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้ นะฮะจะเห็นดาวพระศุกร์ตอนไหน นะครับเราก็บอกว่าต้องเห็นดาวพระศุกร์ตอน หัวค่ำ
ค่ะ
นะฮะพอดวงอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับก็เห็นดาวพระศุกร์
ถึงจะเห็นดาวพระศุกร์
นะครับดาวพระศุกร์ตรงนี้ก็คือดาวประจำเมือง
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าดาวพระศุกร์เกิดอยู่หลังพระอาทิตย์
ค่ะ
นะฮะ นะครับ ถ้าดาวพระศุกร์เกิดอยู่ราศี มังกร
ค่ะ
นะฮะ เราก็จะเห็นดาวพระศุกร์ตอนไหน
ตอนหัวค่ำ
นะฮะดวงอาทิตย์ตกดินนะฮะพระศุกร์ก็ยัง
ยัง
อยู่บนฟ้าไว้นั้นเถอะทางทิศตะวันตกนะฮะ
ค่ะ
นะครับ อ่ะว่ากันไปตามเรื่องนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ดาวพระศุกร์เนี่ยนะฮะในวิชาโหราศาสตร์ถือว่าเป็น เทพนะฮะ
ค่ะ
เทพเจ้าแห่งความรักนั่นเอง
ครับ
นะครับความรัก
ความสุข
นะฮะ ลัคนาโลกอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ลัคนาโลกสถิตที่ราศีเมษค่ะอาจารย์
อยู่ตรงราศีเมษ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์ครองในราศีอะไร
ดาวพระศุกร์เนี่ยจะครองอยู่ที่ในราศีพฤษภและราศีตุลค่ะอาจารย์
พฤษภกับราศีตุลซึ่งเป็นภพที่
ค่ะ เป็นภพที่2กับภพที่7
ภพที่สองคือ
ค่ะ ภพที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ภพที่7เนี่ยเป็นเรื่องของความรักคู่ครอง
การเงิน ครับ
การร่วมหุ้นลงทุนการเซ็นสัญญา นะคะ
นะครับ พระศุกร์นะครับก็เลยเน้นเรื่องการเงินกับความรัก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ นะครับฝรั่งเรียกดาวพระศุกร์ว่าวีนัส
ค่ะ
อือฮึ
นะฮะเป็นดาวพระศุกร์ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
นะฮะ วีนัสเนี่ยมีสามีนะ
ครับ
แล้วก็มีลูกด้วย
ค่ะ
ครับ
นะฮะลูกของวีนัสคือใครอ่ะ นะฮะลูกของวีนัสคือเทพแห่งความรัก
อ๋อ
นะฮะที่ถือศรอ่ะ
เอ่อ ค่ะ
คิวปิดใช่ไหมครับ
อ
ใช่ใช่
อาครับ
ืม
ใช่ใช่
ผม
อ๋อ นั่นเป็นลูก
ลูกของวีนัสนะฮะ
ครับ
นะครับ เป็นมีลูกกับเทพเจ้าองค์หนึ่งคือมาร์สนะฮะ
อืมครับ
อืม
นะครับก็คือใคร
<coughs> พระอังคาร
พระอังคารนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับคิวปิดของฝรั่งเนี่ยก็เหมือนกับกามเทพ
อืมใช่
ค่ะ
นะของไทยของอินเดีย
ครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้เราคุยกันเรื่องวาเลนไทน์ยังไม่จบเลย
วาเลนไทน์ค่ะ
นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ฮะพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ